เรื่องมันเริ่มขึ้นที่บ้านไม้เรือนไทยหลังหนึ่ง ที่สิงห์กับพิมพ์สองสามีภรรยา เพิ่งซื้อมาเป็นเรือนหอ บ้านสวยสมใจทุกอย่าง ยกเว้นก็แต่เสาไม้สักต้นใหญ่ กลางโถงบ้านที่ดูเก่าและน่ากลัวกว่าส่วนอื่นๆ วันแรกที่ย้ายเข้ามา สิงห์สังเกตเห็นของเหลวสีคล้ำๆไหลซึมออกมาจากรอยแตกของเสาต้นนั้น มันเหนียวหนืดมีกลิ่นอับชื้นแปลกๆ พอตกดึกพิมพ์ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงสะอื้นไห้เบาๆ ดังมาจากชั้นล่าง เธอรีบปลุกสามี
พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
สิงห์เงี่ยหูฟัง เสียงนั้นดังแผ่วๆอยู่ชั้นล่าง แต่พวกเขาก็ไม่กล้าลงไปดู วันต่อมาของเหลวที่ไหลออกมาจากเสา เริ่มมีสีแดงคล้ำคล้ายเลือดเก่าๆ และเสียงร้องไห้ในตอนกลางคืนก็ดังขึ้น มันโหยหวนและเจ็บปวดกว่าเดิม ราวกับเจ้าของเสียงกำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และแล้วคืนแห่งหายนะก็มาถึง เสียงกรีดร้องดังลั่น จนทั้งคู่สะดุ้งตื่นพร้อมกัน มันไม่ใช่เสียงสะอื้นอีกต่อไป แต่เป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่บีบคั้นหัวใจ ทั้งสองวิ่งลงมาชั้นล่าง และภาพที่เห็นทำให้พวกเขาถึงกับเข่าทรุดลงพื้น บนเสาต้นนั้นของเหลวสีเลือดได้ไหลนองมารวมกัน เป็นใบหน้าของผู้หญิงผมยาวที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาเบิกโพลง และที่น่าสยดสยองคือ เนื้อไม้ของเสาต้นนั้นกำลังปูดนูนออกมา มันเป็นมือที่ดันออกจากเนื้อไม้อย่างช้าๆ
เฮ้ย นี่มันอะไรกัน รีบหนีเร็ว
สิงห์ตะโกนลั่น คว้าแขนภรรยาแล้ววิ่งสุดชีวิตไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูออกไป ประตูไม้บานใหญ่ก็กระแทกกลับปิดดังสนั่น เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตดังไปทั่วบ้านราวกับมันมีชีวิต พวกเขาวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่บานหน้าต่างไม้ทุกบานก็ปิดตายสนิท พวกเขาถูกขังแล้ว ทั้งสองหันขวับกลับไปมองที่เสาต้นนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด มือที่ยื่นยาวออกมาจากเสาไม้กำลังกวักเรียกพวกเขาอย่างเชื่องช้า น้ำมันสีเลือดไหลทะลักออกจากเสานองไปทั่วพื้นไม้ มันเหนียวหนืดเกาะเท้าจนก้าวแทบไม่ออก แล้วเสียงกระซิบเย็นเยียบก็ดังขึ้น
จะไปไหน มาอยู่ด้วยกันสิ <laughs>
ทันใดนั้นพื้นไม้ที่พวกเขายืนอยู่ก็เริ่มสั่นสะเทือน รากไม้สีดำนับไม่ถ้วน พุ่งออกมาจากรอยแยกของพื้นไม้และผนัง มันเลื้อยพันข้อเท้าของสิงห์และพิมพ์อย่างรวดเร็ว ทั้งคู่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พยายามดิ้นรนแต่ก็ไร้ผล ร่างของพวกเขาค่อยๆถูกดูดกลืนหายเข้าไป ในเสาไม้ตกน้ำมันต้นนั้น